เราเรียกพี่ฟิล์มตื่นเร็ว เรียกพี่ฟิล์มตื่นหน่อยเร็ว <laughs> ฟิล์ม ตื่นได้แล้ว <laughs> พี่ฟิล์มยังไม่ตื่นครับ Supunsa ลองเรียกพี่ฟิล์มให้ตื่นนะครับผม ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว ปลุกพี่ฟิล์มหน่อย ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว เอาไหนปลุกพี่ฟิล์มเร็ว ปลุกพี่ฟิล์มก่อนเร็ว ปลุกพี่ฟิล์มมาทำงานเร็ว ฟิล์ม ฟิล์มเอ้ย ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว ปลุกพี่ฟิล์มทำงานหน่อยเร็ว <laughs> ดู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 เขา พี่ฟิล์มยังไม่ลงมานะครับผม Supunsa หนูอยากเล่นแล้วพี่ฟิล์มเมื่อไหร่จะลงมา ดูทำดูทำ หนูอยากเล่นแล้ว Supunsa ปลุกพี่ฟิล์มแต่เช้าเลย วันเสาร์นะครับ พี่ฟิล์มก็เพิ่งลงมานะครับ ก็มาทำความสะอาดเก็บกวาด ขยะนะครับผมเศษหญ้านะครับ แต่รู้สึกว่าน้องสาวขี้งอนนี่จะกวนเหลือเกินนะครับผม ดูเขาดูเขา ดูเขาครับ พี่ฟิล์ม วันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนพี่ฟิล์ม ปลุกพี่ฟิล์มนะครับผม <laughs> อ้อนอีกแล้ว อ้อนพี่ฟิล์มแต่เช้าเลยครับ พี่ฟิล์มจ๋า เดี๋ยวดูเขาทำครับ ดูเขา ดูเขา โอ้ ให้เขาทำงานเสร็จก่อนลูก อยากเล่นแรงแล้วนี่ หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น อ้อนแล้วอ้อนอีกครับผม น่ารักแต่เช้าเลยนะครับผม แสนรู้มากเลยนะครับ Supunsa เนี่ย ดู ดูครับ ดู ก็อยากกอด <laughs> เอ๊ะ ดูทำครับ ดู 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 ดูอ้อนเขา อ้อนเขามาเล่นด้วย ดูอ้อนเขามาเล่นด้วยครับ พี่ฟิล์ม <laughs> ดูอ้อนเขา ติดพี่สาวคนเดียวอะครับ มาให้เขากอดกันพี่ฟิล์ม อยากกอดใจแทบขาดแล้วนี่ อยากกอดพี่ฟิล์มอ่ะ น้องดันหาแล้วนั่น มาให้น้องกอดกันสิ อยากกอด อยากกอด น้องอยากเอาหางกอดอ่ะ น่ารักแต่เช้าเลยครับ โอ้ Supunsa เนี่ย ดู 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 น่ารักได้ทุกวันเลยครับผม น่ารักได้ทุกวันเลย Supunsa เนี่ย เดี๋ยวพี่ฟิล์มใกล้จะเสร็จแล้วลูกใกล้จะเสร็จแล้ว หลักสุพรรษาต้องให้พี่ฟิล์มเป็นคนทำนะครับ <laughs> ดู จะเล่นอย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะพาไปวิ่ง พี่ฟิล์ม พาหนูไปเล่นด้วยนะพี่ฟิล์ม อ้อนได้น่ารักมากนะครับดูครับ อ้อนเขา เหมือนจะกลืนกินกันเลยนะครับผมดู <laughs> อาปากแลบลิ้น <laughs> อาปากแลบลิ้น <laughs> น่ารักนะครับ